ยุคนี้ยังมีด้วยเหรอ ของที่ไม่ใช้เงินซื้อแค่ต้องเอามาแลกกัน คือวันนี้แอมอยากมาเล่าโครงการหนึ่งที่เราเคยจัดกับเพื่อนๆ ซึ่งตลาดเนี้ยมีชื่อว่า I don't know what to do with this เป็นตลาดมือสองราคา0 บาทกันไปเข้าร่วมโครงการหนึ่งที่เขารวมเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่อยากทำงานพัฒนาเมืองในประเด็นที่เราสนใจ แล้วแอมกับเพื่อนนะมีความอินในเรื่องของประเด็นสิ่งแวดล้อม หรือที่เรามักจะได้ยินแนวคิด 8R เป็นแนวคิดที่เชื่อว่าถ้าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ โลกและสิ่งแวดล้อมของเราจะดีขึ้นอย่างมาก ซึ่งหลัก 8R เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ reuse การใช้ซ้ำ recover การนำสิ่งของหรือวัสดุต่างๆ ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วมาผลิตเป็นของชิ้นใหม่ขึ้นมา rethink คิดให้ดีคิดให้ถี่ถ้วนก่อนซื้อของ regift ส่งของให้คนอื่นได้ใช้ต่อ reduce ลดการใช้ที่ไม่จำเป็น recycle แยกขยะให้ถูกและ refill ใช้เท่าที่จำเป็น อันนี้เป็นแนวคิดของโลกสากลเลย ถ้าโลกของเราดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดี เมืองของเราก็จะดี แอมและทีมอะคิดว่าขยะมันไม่ได้ส่งผลประโยชน์อะไรกับเราแล้ว เราเลยต้องการจะทิ้งมัน แต่ไม่ใช่ของทุกอย่าง แม้ว่าวันนี้มันจะไม่มีประโยชน์กับเราแล้ว แต่มันอาจจะมีประโยชน์กับอีกคนนึงก็ได้นี่ นี่ก็เลยเป็นที่มาของตลาด IDK I don't know what to do with this ก่อนอื่นแอมอยากลองถามทุกคนก่อน ทุกคนคิดว่าขยะคืออะไร ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์ให้แอมหน่อยนะคะ ทุกคนรู้ป่าวว่าผลลัพธ์ของงานวันนั้นนะมันมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น มีคนเอา nutcracker มาแลก คือตอนนั้นที่แอมเห็นใครจะเอากลับไป แต่ทุกคนเชื่อว่าหุ่น nutcracker ตัวนั้นอะพอได้เจ้าของคนใหม่แล้ว ได้กลายไปเป็นพระเอก MV ละครสถาปัตย์เฉย ไม่คิดว่านักเดินทางแบบฉันจะได้เจอสิ่งนี้ในตลาด0 บาท
มันคือหนังสือ 1000 Place to See Before You Die
แล้วในเนี้ยมีโน้ตแนบมาด้วยอะ
เธอมันน่ารักมากสถานที่ต่างๆที่แอมได้พาทุกคนไปเปิดโลก ก็ได้มาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ
แล้วมันจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถมีพื้นที่ให้คนเขาเริ่มแยกสิ่งของที่เขาไม่ได้ต้องการได้มาเจอกับเจ้าของคนใหม่ที่อาจจะต้องการของสิ่งนั้น และของสิ่งนั้นมันก็จะได้ไม่กลายไปเป็นขยะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้ยินหลาย ๆ ข่าวเนาะว่าทางภาครัฐแล้วก็ภาคธุรกิจเขาก็ตื่นตัวเรื่องนี้อย่างมาก อย่างเคสที่อยากยกมาเล่าเลย คือของทาง KBank เขาเป็นองค์กรหนึ่งที่ผลักดันด้านสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเรื่องของการลดขยะ อย่างมีการส่งเสริมให้พนักงานทุกคนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต และสามารถดูแลสิ่งแวดล้อมและโลกได้ในเวลาเดียวกันเพราะ KBank เชื่อว่าทุกอย่างสามารถเริ่มได้ที่ตัวเรา และเมื่อทุกคนร่วมใจกันทำแบบนี้สุดท้ายมันก็จะกลายไปเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เองแอมเลยอยากชวนทุกคนมาร่วมสนุกกับ 3 ภารกิจรักษ์โลกกับ KBank ง่ายๆ แค่เราแชร์ภาพหรือคลิปวิดีโอ การปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันของพวกเราเอง ลองผ่าน Facebook หรือ TikTok แล้วติด #รักษ์โลกกับKBank โพสต์ที่ได้รับการรับเลือกจะได้รับของรางวัลพิเศษกับ KBank ด้วยนะคะ ใครมีของอะไรในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วอยากส่งต่อเนี่ยเอามาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะเพื่อเป็นพื้นที่เล็กๆ ให้ทุกคนได้มา swap กัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามกันไว้เลยเดี๋ยวมีแคมเปญดีๆแบบเนี้ยจะรีบเอามาบอกให้ก่อนใครเลยค่ะ